สวัสดีครับ ข้าพเจ้าชื่อนายธีรศักดิ์ประกอบธรรม ชื่อเล่นชื่อมาร์ค ตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีสองคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ รู้จักพระเจ้ามาได้สองปีกว่าแล้วครับ ผ่านพี่ที่สอนพิเศษคนหนึ่ง การอวยพรในชีวิตของข้าพเจ้าที่เห็นเด่นชัด ก็คือการอวยพรจากพระเจ้าในด้านการเรียน ตอนม.ปลาย พระเจ้าก็ทรงอวยพรให้ข้าพเจ้าได้เกรด เอ่อ เฉลี่ยสะสมตอนจบม.หก ก็คือได้ สามจุดเก้าเก้า แล้วก็สามารถพระเจ้าก็ทรงอวยพรให้สามารถสอบติดในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ด้วยครับ ทำให้ผมได้เข้ามารู้จักแล้วก็ผูกพันตัวกับคริสตจักรความหวังนครปฐม ได้ถูกสอนถูกสร้างมากยิ่งขึ้นผ่านพี่เลี้ยงผู้นำต่างๆ แล้วพอเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย พระเจ้าก็ทรงอวยพรให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้เกรดในปีหนึ่งมากพอสมควร และพอปีสองข้าพเจ้าก็ตั้งใจอ่านหนังสือสอบแล้วก็แสวงหาพระเจ้า จนพระเจ้าทรงอวยพรให้ได้เกรด สามจุดสองสอง ซึ่งเป็นเกรดที่มากพอสมควรสำหรับในการเรียนคณะนี้ และข้าพเจ้าก็มั่นใจว่าเกรดระดับนี้พระเจ้าทรงอวยพรอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่าน ว่าถ้าเราตั้งใจเดินกับพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ พระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือเราเสมอ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรกก็อยากหนุนใจให้เปิดใจรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต แล้วท่านจะเห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรข้าพเจ้าได้อย่างไร ก็ทรงอวยพรท่านได้เช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ